สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้เราก็จะมาทำของเล่นอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นกังหันน้ำ ปกติเราก็คงเห็นกังหันน้ำกันในรูปแบบอื่นๆมาบ้างนะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะใช้พลังงานน้ำเพียงเล็กน้อยจากน้ำในขวด ซึ่งเจาะรูไว้แล้วเราจะเสียบหลอดดูดขนาดเล็กก็ได้เพื่อจะกำหนดทิศทางของน้ำที่ไหลออกมา แล้วจากนั้นก็ให้น้ำที่ไหลออกมาจากขวดเนี่ยไหลลงมาชนใบพัดของกังหันเราเพื่อให้กังหันหมุน จากนี้แล้วเนี่ยพอกังหันหมุนแล้วเนี่ยถ้าให้กังหันหมุนเพียงอย่างเดียวดูอาจจะไม่น่าสนใจ ครูก็เลยอยากจะให้เราลองมาเชื่อมต่อกับกลไกอะไรอย่างง่ายๆ ก็แล้วแต่เด็กๆจะออกแบบกันนะครับ ในนี้ครูทำตัวอย่างไว้2รูป อันแรกนี่เป็นให้กลไกที่ขยับเนี่ยไปขยับลูกตาของตัวการ์ตูน ส่วนหน้าของตัวการ์ตูนเนี่ยอยู่นิ่งๆ แล้วลูกตาก็ขยับกรอกซ้ายขวาซ้ายขวา หรืออีกตัวอย่างหนึ่งจะเป็นรูปวาดนกอาจเป็นรูปนกที่จิกขอนไม้หรืออะไรทำนองนี้ ก็แล้วแต่จินตนาการของเด็กๆนะครับ ในรายละเอียดเดี๋ยวจะเห็นนะครับว่าเราทำได้ยังไง
อันนี้ไม้ลูกชิ้นนะคะ อันนี้ถ้วยขนม อันนี้ฝา แล้วก็ตลับใส่น้ำพริกนะครับ เริ่มวิธีการทำกันเลยนะครับ
ก็จะเริ่มจากใช้ตลับพลาสติกใสนะครับ เจาะรูตรงกลางแล้วก็สอดไม้ลูกชิ้น ตอนสอดนี้ก็ต้องระวังนะครับ เพราะไม้ลูกชิ้นก็มีความแหลมอยู่พอสมควร แล้วจากนั้นด้านข้างดูนะครับ ก็จะต้องเสียบไม้ลูกชิ้นอีก2ชิ้นเข้าไป สังเกตนะครับว่าจะต้องหลบตำแหน่งของแกนกลางเพื่อไม่ให้ชนกัน ก็จะเป็นรูปกากบาทนะครับ4แฉกต้องระวังนะครับว่าไม้ลูกชิ้นก็มีความแหลมอยู่พอสมควร ถ้าเป็นไปได้ผู้ปกครองอาจต้องช่วยบ้างครับ ตรงนี้เราก็ได้เสร็จส่วนของแกนกังหันแล้วนะครับ จากนั้นก็จะเป็นถ้วยขนมนะครับ ถ้วยสีชมพูขนาดเล็ก ซึ่งเจาะง่าย แต่ก็สามารถจะเจาะได้ แต่ต้องระวังนะครับ ก็ต้องสอนว่าอย่างในกรณีนี้เนี่ยก็บอกน้องทาโร่ว่าจะต้องมองดูตำแหน่งที่เราจะเจาะ แล้วนิ้วที่จับเนี่ยก็จะต้องหลบให้พ้นในตำแหน่งที่เราเจาะให้แน่ใจว่าเจาะทะลุไปแล้วก็จะไม่โดนนิ้วเรา อันนี้เป็นทักษะนะครับ ซึ่งเด็กก็ควรจะฝึกเอาไว้ เพราะว่าในอนาคตก็อาจจะต้องไปพบเห็นกับอะไรลักษณะนี้ แต่ในคราวนี้เนี่ยเรา ให้เขาทำอยู่ภายใต้การดูแลของผู้ปกครองก็จะปลอดภัยนะครับ จะสังเกตเห็นว่าตลอดวิธีการที่สร้างกังหันอันนี้ขึ้นมาเนี่ยจะมีการเจาะลักษณะนี้อยู่หลายครั้ง ก็จะต้องเจาะให้ครบถ้วยทั้ง4ใบนะครับ เนื่องจากจะต้องไปติดที่แกนกังหันทั้ง4ด้านสังเกตเห็นนะครับว่าเวลาที่น้องทาโร่เจาะเนี่ยเขาก็จะระวังมาก แล้วก็ตลอดเวลาที่ทำเนี่ยจริงๆเราทำกันหลายครั้งก็ไม่เกิดอุบัติเหตุขึ้นเลยเขาก็จะเริ่มมีทักษะแล้วนะครับว่าเวลาจะทำงานลักษณะนี้จะต้องระวังเรื่องความปลอดภัยเป็นที่สุดเลยนะครับ จากนั้นก็จะประกอบชุดใบกังหันเข้ากับแกนกลางทั้ง4ใบนะครับ สังเกตเห็นวิธีประกอบนะครับ เราจะเอาไม้ลูกชิ้นเนี่ยด้านแหลมเนี่ยเสียบเข้าไปที่ถ้วยใบแรกก่อน แล้วจากนั้นถึงจะเสียบผ่านแกนกังหัน แล้วก็จึงพอมีปลายแหลมโผล่มาอีกด้านก็จะเสียบถ้วยใบตรงข้าม โดยวิธีนี้ก็จะทำให้งานง่ายขึ้นนะครับ ถึงตรงนี้ก็จะเสร็จการประกอบใบกังหันแล้วนะครับ หลังจากประกอบส่วนของกังหันเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะต้องเตรียมตั้งกังหันเข้ากับขวด ตรงนี้จะมีหลอดดูดซึ่งให้มาแล้วนะครับ อยู่ชิ้นหนึ่ง หลอดดูดนี้ต้องตัดให้ยาวประมาณเกือบ1เซนติเมตร2ชิ้น และก็ประมาณ3เซนติเมตรชิ้นหนึ่ง เพื่อจะเป็นแหวนรองไม่ให้กังหันเนี่ยสัมผัสกับขวดโดยตรง เพื่อจะลดแรงเสียดทาน เพื่อจะให้กังหันกับกลไกที่เราติดตั้งเพิ่มเข้าไปเนี่ยหมุนได้คล่องนะครับส่วนต่อไปก็จะเป็นการติดตั้งใบกังหันเข้ากับขวดนะครับ เราใช้ขวดน้ำขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งเจาะรูไว้ให้แล้ว ก็จะมีรูอยู่ 4 รู 2 รูด้านล่างสำหรับติดตั้งตัวกังหัน ส่วนอีก 2 รูด้านบนเนี่ยจะเป็นสำหรับติดกลไกเพิ่มขึ้นมา ด้านล่างที่เว้นพื้นที่ไว้เนี่ยนะครับ เราจะใส่น้ำเข้าไปนะครับ เพื่อให้น้ำเนี่ยถ่วงให้ตัวขวดเนี่ยตั้งอยู่ได้ไม่ล้มโดยง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะใส่น้ำได้อยู่ระดับหนึ่ง เพราะว่าถ้าขึ้นสูงจากนั้นก็จะน้ำก็จะรั่วออก เพราะฉะนั้นน้ำเพียงเท่านั้นก็จะทำให้ขวดตั้งอยู่ได้แล้วนะครับ เราดูดชิ้นยาวเนี่ยครับก็จะสวมอยู่ด้านเดียวกับใบกังหัน ส่วนชิ้นสั้นเนี่ยจะสอดอยู่อีกด้านหนึ่ง แล้วจากนั้นก็จะสวมด้วยฝาขวดสีขาว สังเกตเห็นว่าฝาขวดสีขาวไม่ได้เจาะรูอยู่ตรงกลางนะการทำงานเขามีลักษณะคล้ายกับลูกเบี้ยว หลังจากติดตั้งกังหันแล้วนะครับ ก็ต้องปรับกังหันให้อยู่ในตำแหน่งที่สามารถเคลื่อนที่ได้โดยสะดวก และก็ไม่หลวมจนเกินไป โดยการปรับระยะของกังหันและฝาขวดสีขาวนะครับจากนั้นจึงสอดไม้ลูกชิ้นที่มีแหวนพลาสติกสีดำติดอยู่ด้านหลังนะครับ เข้าไปยังขวดและรองด้วยหลอดดูดชิ้นสั้นอีก1ชิ้น จากนั้นจึงติดฝาขวดสีน้ำเงิน ใช้ไม้ลูกชิ้นอีกชิ้นหนึ่งนะครับ สอดด้านล่างของฝาขวดสีน้ำเงิน ให้ไม้ชิ้นดังกล่าวนะครับ พาดอยู่บนฝาขวดสีขาวตรงกลางพอดีนะครับ เพื่อจะไม่หลุดไปทั้งทางด้านซ้ายและด้านขวา ไม้ชิ้นนี้เนี่ยอาจมีความยาวเลยด้านล่างของขวดก็ต้องตัดให้สั้นนะครับ เพื่อไม่ให้ค้ำกับพื้น เพราะเราต้องการให้เขาแกว่งไปทางซ้ายและทางขวาได้อย่างอิสระ เมื่อติดตั้งทั้งหมดแล้วนะครับ จะต้องตรวจสอบว่าไม้ทั้ง2ชิ้นเนี่ยทั้งชิ้นที่เป็นแกนกังหัน และชิ้นที่เราติดตั้งกลไกด้านบนเนี่ยจะต้องเคลื่อนที่ได้อิสระ ไม้จากฝาขวดสีน้ำเงินจะต้องพาดลงไปบนฝาขวดสีขาว ไม่ตกไปทางด้านซ้ายและด้านขวา ต่อจากนั้นก็จะวาดรูปที่เราตั้งใจจะเอาไปติดกับกลไก โดยติดตรงตำแหน่งของฝาขวดสีน้ำเงิน ก็อาจจะใช้เทปกาวหรือดินน้ำมันก็ได้นะครับ ตรงส่วนนี้ก็จะมีความอิสระเลย หรือว่าจะทำเป็นตุ๊กตากรอกตาไปมาตามตัวอย่างที่ครูให้ก็สามารถทำได้นะครับ
ตัดออกเลยนะครับไม่ต้องละเอียด ตัดแล้วตัดแล้ว เดี๋ยวไป
เมื่อเราติดตั้งกังหันเข้าไปที่ขวดเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ติดนกไว้ในตำแหน่งที่ถูกต้องแล้ว ก็จะใส่น้ำเข้าไปที่ขวดที่ติดตั้งกังหัน เพื่อให้ขวดมีน้ำหนักพอประมาณนะครับ จากนั้นก็จะใช้ขวดใบหนึ่ง จะเป็นขวดขนาดใดก็ได้นะครับ แล้วก็เจาะรูให้น้ำเนี่ยไหลออกจากรูมาลงที่ตำแหน่งของถ้วยสีชมพู หรือใบของกังหันของเราในกรณีนี้ นี่ครูก็ใช้ขวดขนาดใหญ่อีก 2 ใบนะครับทำไว้ เวลาทดลองเรื่องนี้เนี่ยอยากให้เด็กๆ อย่าปล่อยให้น้ำเสียไปนะครับ ก็ควรจะลองเล่นในภาชนะที่เก็บน้ำได้ อาจจะเป็นภาชนะพลาสติกขนาดใหญ่พอประมาณที่ให้อุปกรณ์ทั้งหมดในวางอยู่บนนั้นได้พอน้ำไหลออกมาจากขวดแล้วเนี่ยก็จะมาโดนกังหัน แล้วก็ตกลงไปในภาชนะที่เรารองรับไว้ เราก็สามารถจะตักน้ำที่ไหลลงมาเนี่ยกลับคืนไปใส่ขวดได้ ก็จะเป็นการประหยัดน้ำด้วยนะครับ ก็หวังว่าเด็กๆทุกคนคงเห็นแล้วน่าจะทำกันได้นะครับ ก็น่าจะเป็นของเล่นอีกชิ้นหนึ่งที่ได้ความรู้ในเรื่องพลังงานเปลี่ยนพลังงานน้ำเป็นพลังงานกลครับ สวัสดีครับ